ก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia นะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นสปอยหลุดมังงะ My Hero ในตอนที่ 390 นั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับครอบครัวโทโดโรกิปมปัญหาที่มีมาตั้งแต่ช่วงต้นของ My Hero ตอนนี้ก็ได้ถูกคลี่คลายแล้วก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจุดจบของดราม่าครอบครัวโทโดโรกิเนี่ยมันจะลงเอยยังไงนั่นเองนะครับก็จากในตอนก่อนหน้านะครับ Endeavor เนี่ยก็สู้กับโทยะพยายามจะหยุดโทยะที่บ้าคลั่งนะครับผมแต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ยหยุดไม่ได้แล้วก็จะตายไปพร้อมกับโทยะแต่ทว่าก็มีเลมีฟุยุมิแล้วก็นาซึโอะเนี่ยเข้ามายุ่งกับการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับซึ่งโทยะเนี่ยมันก็พยายามจะระเบิดตัวเองพยายามจะปล่อยไฟให้แรงที่สุดแล้วก็ฆ่าคนให้ได้มากที่สุดก่อนที่ตัวเองจะตายไปนั่นเองส่วนทางโชโตะเนี่ยก็กำลังรีบมุ่งหน้ามาทางภูเขากุนงะเพื่อหยุดการระเบิดของดาบินั่นเองนะครับในตอนนี้เราก็จะเห็นอิตาเนี่ยครับได้ทำการนำตัวโชโตะเนี่ยเคลื่อนที่มาให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งอิตาเนี่ยก็ใช้ความเร็วสูงสุดของตัวเองนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้อิตาจะถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้วนั่นเองเพราะว่าขาของอิตาเนี่ยคือมันไม่ไหวแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นรถเนี่ยก็คือเป็นรถที่น้ำมันหมดนั่นเองนะครับอิตาเนี่ยก็เลยได้บอกโชโตะนะครับว่าเขาพาโชโตะมาได้ไกลสุดแค่นี้นะครับที่เหลือโชโตะเนี่ยก็เป็นคนเคลื่อนที่ไปเองซึ่งมันก็ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วแหละมันก็เกินครึ่งทางแล้วนะครับอิตาเนี่ยก็มาส่งโชโตะแค่ตรงนี้แล้วโชโตะเนี่ยก็ได้เคลื่อนที่ไปต่อเองนะครับด้วยท่าดาวประกายพฤกษ์นะครับโชโตะเนี่ยได้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะครับผมจนทำให้ทางซึกาอุจิแล้วก็พวกตำรวจที่อยู่ในห้องควบคุมเนี่ยจับตาดูการเคลื่อนไหวของโชโตะแล้วพวกเขาเนี่ยก็แปลกใจนะครับว่าโชโตะเนี่ยมีความเร็วที่สูงมากๆนะครับสูงแบบระดับความเร็วเสียงอะไรแบบนั้นเลยซึกาอุจิก็เลยได้นึกถึงคำพูดของออไมนะครับที่ออไมเนี่ยบอกว่าจะมีเด็กนักเรียน2คนเป็นกุญแจสำคัญในการหยุดดาบินะครับและนักเรียน2คนนั้นก็คืออิดะแล้วก็โชโตะนั่นเองซึ่งในระหว่างที่โชโตะได้รับแรงเหวี่ยงจากอิดะมาอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้โชโตะเนี่ยก็ได้มีการคิดกับตัวเองนะครับว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้โทยะตายจะไม่ยอมให้ใครตายเด็ดขาดนะครับแล้วก็ได้นึกถึงการเขียนจดหมายที่เขาเนี่ยเคยเขียนให้กับคุณแม่ในตอนที่คุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งโชโตะเนี่ยก็เคยเขียนประมาณว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าหาเพื่อนมากขึ้นพูดคุยสามารถยิ้มหัวเราะกับเพื่อนได้แล้วก็จะตามเพื่อนได้ทันแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยคอยผลักดันเขานะครับทำให้เขาเนี่ยมีวันนี้นะครับทำให้เขาเก่งขึ้นได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นกุญแจสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ปกตินะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้เพื่อนๆเนี่ยโชโตะก็คงจะไม่ต่างอะไรกับโทยะประมาณนี้นั่นเองก็นั่นแหละครับตอนนี้โชโตะของเราเนี่ยครับก็ได้เคลื่อนที่มาด้วยความเร็วที่สูงมากๆใช่ไหมครับแล้วก็ได้มาถึงยังสถานที่ต่อสู้แล้วนะครับเมื่อโชโตะมาถึงตอนนี้โชโตะเนี่ยก็ได้เห็นก้อนพลังงานไฟ ขนาดใหญ่ของโทยะนะครับแล้วโทยะเนี่ยมันก็ได้ทำการระเบิดตัวเองออกมานะครับแต่ว่าโชโตะเนี่ยก็ไม่ยอมให้การระเบิดนี้เกิดขึ้นโชโตะได้มีการใช้ท่าไม้ตายน้ำแข็งยักษ์ของตัวเองนะครับปล่อยน้ำแข็งออกไปเป็นวงกว้างเพื่อจะหยุดการระเบิดของโทยะนั่นเองแล้วตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็จับตาดูการระเบิดของโทยะในครั้งนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยก็เป็นห่วงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้เห็นพลังของโชโตะเป็นพลังน้ำแข็งเนี่ยเข้ามาดับการระเบิดแล้วนะครับซึ่งดูเหมือนว่าการดับการระเบิดครั้งนี้จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าไฟของโทยะเนี่ยมันก็ค่อยๆมอดลงนะครับแล้วก็เกิดเป็นฝุ่นควันคะคุ้งนะครับและทั่วทุกมุมโลกเนี่ยที่ดูการต่อสู้ผ่านจอทีวีนะครับก็ได้เห็นโทโดโรกิโชโตะของเราอยู่ในจุดนั้นนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นโชโตะนั่นเองที่เป็นคนหยุดการระเบิดของโทยะนะครับผมเราเด็กๆที่ดูการต่อสู้อยู่เนี่ยก็ถึงกับยิ้มเลยนะครับว่าไอ้กระจูไฟเนี่ยมันทำได้แล้วอะไรแบบนี้และหลังจากที่โชโตะได้เข้ามาหยุดการระเบิดครั้งใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้โชโตะเนี่ยก็ได้มองไปยังพื้นที่รอบๆนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ได้เห็นครอบครัวของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พี่สาวแล้วก็พี่ชายนะครับนอนบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งสภาพแต่ละคนเนี่ยมีรอยไหม้เต็มตัวเสื้อผ้าขาดพลุงพลังส่วนตัวโทยะเนี่ยครับก็ได้ลงไปนอนหมดสตินะครับซึ่งสภาพของโทยะหรือว่าดาบิในปัจจุบันเนี่ยคือไม่ต่างอะไรจากคนที่ตายไปแล้วเลยนะครับมีร่างกายที่เละเทะมากๆอ่ะคือแบบไหม้เต็มตัวเห็นเนื้อเห็นกระดูกอะไรแบบนี้เลยแล้วดูเหมือนว่าแขนข้างหนึ่งของดาบิเนี่ยจะขาดไปด้วยนะครับซึ่งเอนเดเวอร์สภาพก็เละเหมือนกันนะครับผมเหมือนขาเนี่ยเดินไม่ได้แล้วนะครับต้องแบบเอาตัวเองเนี่ยลากมากับพื้นนะครับพยายามที่จะเข้ามากอดโทยะในวินาทีสุดท้ายนั่นเองแล้วตอนนี้ภาพเหตุการณ์เนี่ยครับก็ได้ตัดไปยังโทกะซึ่งโทกะเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นห่วงทางโทยะนะครับที่ไฟของโทยะมันมอดดับลงนะครับก็เหมือนเป็นห่วงว่าโทยะเนี่ยยังปลอดภัยดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วโทกะเนี่ยก็กำลังสู้กับอุราระกะอยู่ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ตัดกลับมาทางโทยะนะครับซึ่งเอนเดเวอร์เนี่ยก็ได้เข้าไปกอดตัวโทยะเอาไว้นะครับที่นอนหมดสภาพแต่ว่าโทยะเนี่ยก็ได้บอกกับเอนเดเวอร์แล้วก็ได้บอกกับครอบครัวทุกคนเลยนะครับประมาณว่าเขาเนี่ยเกลียดครอบครัวนี่เขาเกลียดทุกคนเลยทุกคนเนี่ยควรตายไปพร้อมกับเขาและหลังจากที่โทยะพูดจบเนี่ยครับโทยะก็ได้หมดสติไปนะครับซึ่งเอนเดเวอร์เนี่ยก็ได้ตะเกียกตะกายไปเกาะตัวโทยะเอาไว้นะครับขอโทษกับครอบครัวนะครับขอโทษกับเลนะครับที่เป็นคนทำตัวไม่ดีข่มเหงทำร้ายร่างกายเลมาตลอดนะครับแล้วก็ขอโทษฟูยุมินะครับที่ผลักความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ควรจะเป็นของเขานะครับอย่างพวกจัดการจัดแจงอะไรเกี่ยวกับครอบครัวอะไรประมาณนี้นะครับมันควรจะเป็นหน้าที่ของเขาแต่ก็ผลักภาระไปให้เลทั้งหมดนะครับในการดูแลครอบครัวแล้วก็ขอโทษนาซึโอะนะครับที่ปล่อยปละละเลยไม่ได้สนใจอะไรเลยแล้วก็ขอโทษโทยะนะครับที่เขาเนี่ยเป็นพ่อที่ไม่ดีปล่อยให้โทยะกลายมาเป็นแบบนี้แล้วก็ขอโทษโชโตะขอโทษทุกคนนะครับและหลังจากพูดจบเนี่ยเอนเดเวอร์ก็หมดสติไปพร้อมกับโทยะนั่นเองแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับสปอยหลุดมังงะ My Hero ในตอนที่ 390 นั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าจบได้แบบงงเหมือนกันนะคือแบบจบง่ายมากปูเนื้อเรื่องมายาวมากใช่ไหมครับแต่ว่าพอจะจบเนี่ยโชโตะเข้ามาปล่อยน้ำแข็งใส่ทีเดียวคือจบเลยนะครับผมแต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่าครอบครัวโทโดโรกินะเรารู้ปมปัญหาทุกอย่างในครอบครัวนี้แล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ละคนเป็นยังไงเพราะว่ามันถูกพูดถึงมาตามระยะทางในเรื่องเนี่ยตลอดนะครับสอดแทรกมาเรื่อยๆเนาะพอถึงจุดจบเนี่ยก็คงเข้าใจคนเขียนแหละเขาไม่อยากจะใส่รายละเอียดเยอะหรือว่าลากยาวนะครับไม่งั้นเนี่ยทุกคนก็บ่นยืดใช่ไหมตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็บ่นแล้วนะครับว่าไอบทของครอบครัวโทโดโรกิเนี่ยมันยืดมากๆอะไรแบบนี้ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะอันนี้ว่ามันไม่ค่อยน่าติดตามแล้วอะสำหรับผมซึ่งบทต่อไปที่เราจะได้เห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นการต่อสู้ของโทกะกับอุราระกะนะครับอันนี้ส่วนตัวของผมนะผมก็ไม่ได้อยากรู้อะไรในบทนี้แล้วนะครับเพราะว่าเอาจริงๆตัวโทกะเนี่ยเราก็รู้ข้อมูลเบื้องหลังมาหมดแล้วใช่ไหมครับส่วนอุราระกะเนี่ยเราก็รู้หมดแล้วนะว่าสองคนเนี้ยมันจะต่อสู้กันเพื่อเคลียร์ปัญหาหัวใจของตัวเองนะครับโทกะที่มีความแค้นกับพวกฮีโร่อยากจะทำลายทุกอย่างให้มันสิ้นซากเพราะว่าพวกฮีโร่เนี่ยฆ่าทไว้ส่วนอุราระกะเนี่ยก็ต้องการจะมาหยุดโทกะเพราะยังมีความเชื่อว่าโทกะเนี่ยสามารถกลับตัวกลับใจได้เพราะว่าในตอนที่โทกะสร้างร่างโคลนออกมาทำร้ายผู้คนเนี่ยโทกะก็มีน้ำตาไหลออกมายังเชื่อว่าสามารถคุยกันได้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อสู้ของทั้งสองคนผมว่ามันน่าจะออกมาอารมณ์ประมาณนี้มากกว่านะครับซึ่งตอนนี้สำหรับผมนะสิ่งที่ผมอยากเห็นใน My Hero เนี่ยก็น่าจะเป็นแค่2จุดแล้วนะครับก็คือ All Might ปะทะกับ All for One แล้วก็เดกุกับชิการากินะครับเพราะว่ามันก็ยังมีเรื่องของบาคุโกที่หลับไหลไปอยู่นะครับยังไม่รู้ว่าจะตื่นมาตอนไหนแต่คิดว่ายังไงก็ตื่นมาแน่นอนนะครับแต่นั่นแหละต้องมารอดูกันเนาะสรุปในตอนนี้หรือว่าปมครอบครัวโทโดโรกินะครับก็คือโทโดโรกิสามารถเข้ามาหยุดการระเบิดของโทยะได้โทยะโดนการโจมตีไปแล้วก็บวกกับการใช้พลังของตัวเองเกินขีดจำกัดจนหมดสติร่างกายเละเทะซึ่งคาดว่าอาจจะตายก็เป็นไปได้นะครับส่วนเอนเดเวอร์เนี่ยไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆเนี่ยคือไม่น่าจะเป็นฮีโร่ต่อไปได้แล้วนะเพราะว่าสภาพก็ยับเยินมากๆนะครับแขนขาดไปข้างนึงใช่ไหมแล้วก็มีรอยไหม้เต็มตัวแล้วดูเหมือนว่าในตอนนี้ขาเนี่ยจะไหม้ไปจนเดินไม่ได้แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเอนเดเวอร์เนี่ยคือเดินไม่ไหวแล้วอะต้องพยายามเอาตัวเองเนี่ยลากตัวเองไปหาโทยะไปกอดโทยะในวินาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำเป็นคลิปแบบสรุปเต็มๆอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับปมปัญหาครอบครัวโทโดโรกิทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงจุดจบเลยนั่นเองนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ